สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะ ก็ Happy New Year นะ ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลาผ่านไปไวมาก เนาะ อืม ชาววันศุกร์ อันนี้ก็จะเป็น general ทั่วไปนะ ดวงรายปีแบบละเอียดของคุณเลย แต่อย่าลืมนะ ไปดาวน์โหลดเอา wallpaper มงคลนะคะ ของพระพิฆเนศได้ที่หน้าเพจ ทั้งเพจเก่าเพจใหม่นะคะ ตอนนี้หมอโบมีสองเพจนะ อืม ชาววันศุกร์ไพ่ประจำตัวของคุณเป็น The World ขึ้นมา แน่นอนคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ ไพ่กำลังบอกคุณเนี่ย มีโอกาสในเรื่องของการจบ แล้วก็ได้เริ่มต้นนะคะ ที่ดีมากๆ แล้วการเริ่มต้นเนี้ยได้รับการ support ในเรื่องของพลัง ในเรื่องของความรุ่งเรือง ในเรื่องของโอกาส ในเรื่องของเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นจังหวะที่ดีมาก ถ้าบางคนนะคะ จะ จะเข้าสู่การเริ่มต้น โยกย้าย เปลี่ยนแปลง move on อะไรต่างๆ หรือว่าแม้แต่ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยก็มีนะ บางคนก็เปลี่ยนสัญชาติเลยก็มีในเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ อืม ไพ่สวยค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ในปีนี้ของคุณส่วนใหญ่มันจะโดดเด่นนะ เห็นไพ่ดาบเยอะมากนะคะ คุณเหมือนจะเคลียร์นะคะ เรื่องราวที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเคลียร์ปัญหานะคะ ด้านสุขภาพ ด้าน toxic หรือว่าอะไรที่มันเป็น secret หรือว่าเป็น energy ลบๆนะคะ เออ หรือว่า อ่า เนี่ย หรือหลายคนก็มีปัญหาหนี้สินก็ได้นะเนี่ย บางคน sorry ด้วยนะ คุณบางคนก็อาจจะอกหักมาก็มีนะคะ แต่เป็นจังหวะที่ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่ยังไงคือมันต้องไปอยู่ดีสักวันหนึ่งนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วนะคะ เราไม่ได้เสียเวลาชีวิตเรา โอเค ชาววันศุกร์เดี๋ยวหมอจะเริ่มที่การงานก่อนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาเนี่ย มันจะถูกจัดการนะ ในปีนี้ มันเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องที่อยู่ใช่ไหม อืม บางคนจะได้ย้ายอย่างเงี้ย เออ ในปีนี้มีการโยกย้ายนะคะ การงานถ้าคุณรองานนะคะ ถ้าคนที่ว่างงานนะ ถ้าคุณรองาน อาจจะงานของคุณอาจจะมาตั้งแต่ต้นปีเลย หลายคนก็แอบไปสมัครงาน <laughs> หลายคนก็แอบไปสมัครงาน ถ้าต้นปีเนี่ยคุณยังไม่ได้ออกจากงาน สมมุตินะ เออ คุณอาจจะแอบไปสมัครงานช่วงเมษา แล้วคุณก็แบบ เออ ได้แบบไปทำงานไปเริ่มต้นงานใหม่ ได้ย้ายงาน ได้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงพฤษภา เอ้ย มิถุนาเป็นต้นไปอย่างเงี้ย อืม บางคนก็ย้ายที่อยู่ก็มี เดินทางต่างประเทศก็มีนะคะ ชัดเจนมากเลย มิถุนาเป็นต้นไป อืม มี The Sun เข้ามาด้วย ถ้าคุณรอคอยงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรืออาจจะแบบ แต่ว่ามันมีโอกาสตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ ชัดเจนในมกรามีนานะคะ หรือ หรือมันมาจ่อรอคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย เออ นะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะ มีโอกาสได้เริ่มงานได้ อาจจะเป็นงานที่เราแอบไปสมัครไว้ หรือว่าเป็นงานที่แบบคนรู้จักดึงเข้าไปอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หลายคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มีโอกาสที่จะได้ <laughs> โอเค ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อืม ก็รู้สึกว่า อยากจะออกงานบางคนนะคะ เออ แบบรอบางอย่างแล้วมันไม่ได้อย่างใจ อย่างเช่นคุณรอให้เงินเดือนเพิ่ม คุณรอตำแหน่งแล้วมัน broken heart อย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะ เฮ้ย ฉันไม่รอแล้ว ฉันแบบจะไปแล้วอย่างเงี้ย เออ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนได้ไปนะคะ ในปีนี้ อืม แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในการแบบรอแล้ว broken heart ในเรื่องของตำแหน่ง หรือว่าเพิ่มเงินอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะมีโอกาสที่ดีๆอย่างอื่นเข้ามานะคะ อย่างเช่นแบบ ไม่รู้สิ มันเป็นความแบบเชิงปาฏิหาริย์นะ มันมีโอกาสนะคะ แล้วก็ความสำเร็จความรุ่งเรืองเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะได้แบบได้เจองานหรือว่าได้เริ่มทำธุรกิจที่มันแบบตอบโจทย์คุณที่ที่มันมั่นคงอ่ะ เพราะปีนี้ถ้าใบสองใบนี้มาประกบกันมันเป็นความรุ่งเรืองนะ แล้วก็เรียงสามใบเลยเนี้ย ถ้าคุณจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่นทำธุรกิจนี่คือโอ้โหก็ปังสุดๆ อย่างเช่นแบบว่ากำลังจะจับบางอย่างเริ่มต้นบางอย่างนะคะ เออ ก็ทำได้นะคะ แล้วพรสวรรค์ความครีเอทีฟนะคะ แล้วมันออกมาจากภายในของคุณอะ อืม บางคนช่วงต้นปีเนี่ยจะได้ข่าวเรื่องบุตรนะคะ เรื่องการบุตรหรือว่าเรื่องครอบครัวหรือว่าการแบบต่อเติมบ้านเหรอ หรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ถือว่าอาจจะมีงานสิริมงคลเรื่องมงคลเกิดขึ้นช่วงต้นปีนะคะ อืม ดีนะเนี่ย อืม แต่เอาเถอะ สมมุติว่าคุณไม่ได้รอโบนัส เอ้ย ไม่ใช่ คุณไม่ได้รอตำแหน่งงาน แต่มีโอกาสที่การงานของคุณจะมั่นคงได้ แต่คุณจะมีปัญหาในเรื่องของ toxic ในที่ทำงานเท่านั้นเองนะคะ บางคนก็มีการวางแผนอะ เออ อาจจะมีการโยกย้ายย้ายแผนก หรือว่าย้ายสาขา หรือว่าย้ายงาน เปลี่ยนงานเลยก็ได้นะคะ เนี่ย มันบางอย่างมันมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะ อืม ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อย่างที่บอกไปนะ มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันเป็นฝืดๆติดๆขัดๆนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็ ซบเซา อืม แล้วก็คู่แข่งก็อันตรายด้วยนะคะ และยังถูกเอารัดเอาเปรียบถูกแบบ toxic ด้วยอย่างเงี้ย แต่ปีนี้นะคะ ปีนี้เหมือนคุณมีแผน หรือว่ามีคุณ คุณจะมีแบบโอกาส คุณจะมีแบบ ไม่รู้สิ การได้เริ่มต้นการแบบในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ คุณจะจัดสรรได้อย่างดี คือมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการเงิน บางคนกำลังจะแบบว่า เริ่มต้นทำธุรกิจ เปิดร้านค้า เปิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ในช่วงต้นปีนะ มกรามีนา อืม ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ในเรื่องการเงินหมอโมมองว่าไม่ได้มีปัญหานะ คือการเงินจะ คนที่เกิดวันศุกร์การเงินปีนี้เป็นปีที่มั่งคั่งมาก แล้วไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยก็มาด้วยเช่นกันนะคะ เอาเป็นว่าความสมบูรณ์มันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของที่อยู่ ในเรื่องของความสำเร็จ รวมไปถึงแบบการเริ่มต้นปาฏิหาริย์ คุณแม่นะ ใครที่รอคอยนะ การตั้งครรภ์หรือว่าการมีบุตรนะคะ อาจจะ มีความ มีความเป็นไปได้ แล้วก็เฉลิมฉลองในปีนี้ได้นะคะ ถ้าได้บุตรนะ เอ่อ ถ้าได้บุตรในปีนี้ก็จะเป็น เป็นเด็กน่ารักนะคะ เป็นอภิชาตบุตรเลยแหละ อืม เอาล่ะ ธุรกิจส่วนตัวมีความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งได้นะคะ รวมไปถึง ธุรกิจของคุณจะเป็นที่รู้จัก นะคะ จากที่ซบเซาแล้วมันจะดีขึ้น หรือถ้าคุณได้เริ่มต้นใหม่ก็จะเป็นที่รู้จัก เอาตรงจะเป็นขยายวงกว้างมากขึ้น หรือว่ามัน มันเฉิดฉายมากขึ้นนะว่างั้นเถอะ ในเรื่องของ นายตัวเองหรือธุรกิจส่วนตัว นะคะ อืม ในเรื่องเงินนะ ในเรื่องเงินก็ เป็นอิสระมากขึ้น นะคะ ใครที่แบบว่า manage จัดการในเรื่องของหนี้สินของตัวเองจะเป็นปีที่ดีมาก ที่คุณจะมีโอกาสเคลียร์ในเรื่องหนี้สิน ไม่ได้มาก ไม่ได้น้อย หรือว่าเปี้ยงป้างทีเดียวเลย อันนี้แล้วแต่ศักยภาพและก็ความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ แต่หมอบอกว่าคุณจะมีการ manage แล้วก็จัดการการเงินได้อย่างดี แล้วก็ลงตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ อืม เป็นช่วงที่คุณจะแบบรีแลกซ์มากขึ้น แต่สิ่งที่คุณมีนะคะ บอกเลยเลยว่ามันเกิดมาจากความภาคเพียรนะคะ ความแบบ work hard play hard ของคุณ การที่คุณแบบทุ่มเทสุดๆ แล้วแบบรางวัลมันก็ออกมาเป็นแบบผลสำเร็จในเรื่องผลลัพธ์ income ของคุณนั่นเองนะ เออ ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมากๆในปีนี้ มีโชคลาภไหมหมอโบมีค่ะ มีโชคลาภ ไพ่โชคลาภขึ้นหลายจุดอยู่นะคะ มีโชคลาภมาเสริมด้วยนะคะ แต่เด่นๆจะเป็นในเรื่องของการต่างประเทศการเดินทางนะคะ หรือว่าการแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาววันศุกร์ในปีนี้ หรือมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้น แต่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยมีแน่นอนนะคะ เซอร์ไพรส์ของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของแบบ ที่อยู่ที่อาศัย ความสำเร็จนะคะ หรือว่าเฮ้ยมันเกิดคล้ายๆเชิงปาฏิหาริย์ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้บอกไว้เลยว่ามันนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมแน่นอน มันจะดามใจคุณ มันจะหิวใจคุณค่ะ โอเค อ่า ถึงไหนละ ทีนี้เงินเนาะ เงินหลายคนหลายท่านนะคะ อาจจะ มันมีความมั่นคง คุณเมเนจจัดการได้ ถ้ามีโชคลาภก็ได้จาก เดินทางหรือ บ้านที่อยู่ของเราเนี่ยก็คือแบบรุ่งเรืองนะคะ อยู่แล้วแบบดีนะ อืม ดีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะของเราด้วยแหละ แต่ปีนี้ต้องระวังนิดนึง ระวังคนอิจฉา อืม เพราะว่าดวงของคุณเนี่ย ความสำเร็จมันจะมานะคะ มีโชคดีเข้ามาหลาย หลายช่วง แล้วต้องระวังคนที่เรามีเคยมีประเด็นกับเขาน่ะ นะคะ แบบแอบส่องอิจฉาเราตาร้อนหรือว่ายังพยายามที่จะทำอะไรลับหลังคุณอยู่ แต่ถ้าปีนี้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าใครทำอะไรลับหลังคุณ หรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ คุณจะได้รู้แน่นอน ชัดเจนคือเดือนเมษายนนะคะ ความจริงจะปรากฏนะ อืม โอเค แต่ว่าไพ่นำทางของคุณพระพิฆเนศนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณ เหมือนหักโหม <laughs> เจออะไรมาเยอะมาก เป็นช่วงที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการนอนพักผ่อนบ้างด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ manifest นะคะ manifest แล้วก็จักระที่หนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากนะ มันจะทำให้แบบ energy ของคุณมัน flow แล้วก็ เส้นทางแห่ง เส้นทางแห่งแบบจุดมุ่งหมายของคุณมันเปิดทางให้อะนะคะ แต่คุณเหมือนมีโอกาสนะคะ อ่ะถือว่าเป็นปีที่คุณจะได้รีแลกซ์ด้วย พักผ่อนด้วย แล้วก็ได้เขาเรียกกันไง recovery ด้วยนะคะ อืม หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะ บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ไปสถานที่ที่สงบ หรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่อยู่ที่อาศัย บางคนก็คือเปลี่ยนโยกย้ายไปเลย อืม แต่จงเชื่อนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือคุณใช้ชีวิตในเรื่องของความวุ่นวายยุ่งยากอะไรมาแบบเยอะพอสมควรนะ เป็นช่วงที่คุณจะ take action กับตรงนี้นะคะ นอนให้แบบเพียงพอนะคะ เออ ในช่วงกลางคืนจะสำคัญมากๆ เพราะว่าร่างกายของคุณจะได้มีการฮิวเกิดขึ้นด้วยนะคะ อืม บางคนจะมีความรู้สึกว่าฉันเสียใจ ฉันแบบ regret กับบางอย่าง regret เหรอ เสียดายอะ เออ กับบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น จักรวาลนะคะ บอกว่าคุณจะต้องยอมจำนนนะ แล้วคุณจะใช้เวลาตรงเนี้ยกับตัวเอง เป็น เป็นปีที่คุณจะใช้เวลากับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ อืม ถ้าคุณพยายาม ที่จะเหมือน ฝืนเหรอ อืม ใช่ ถ้าคุณพยายามที่จะฝืนกับการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันเหมือน มันเหมือนจะไม่ได้ทำให้บางอย่างดีขึ้นนะ บอกไว้เลย เออ เพราะว่า ถ้าคุณพยายามที่จะ make decision อย่างเงี้ย มันไม่สาม มันจะไม่ได้ช่วยให้แบบเรื่องมันดีขึ้น ดังนั้น เอ่อ ให้ตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอ take a break นะคะ สำหรับบางอย่าง อยากจะฮีลใจ อยากจะทำใจ อยากที่จะเป็นปีที่ฉันอยากจะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องแบบอะไรอะ่ะ เพราะเป็นปีที่คุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะมันจบแล้ว คุณแค่แบบว่า recovery นะคะ เรื่องราว หรือว่าบาดแผลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เริ่มต้นทันที เพราะ โอกาส อาวุธ ความช่วยเหลือ รอ support คุณอยู่แล้ว นะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อ ทีนี้มาดู ใบนี้หน่อย มีไพ่ของ Time to take action นะคะสำหรับบางเรื่อง อย่างเช่น give birth to your dream ให้ กำเนิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ สานความฝันของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของโปรเจกต์การครีเอทีฟ นะ มันจะทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากๆ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เออ สาย สายธุรกิจสายแบบ การค้าอะไรเงี้ย คือดีมากๆในปีนี้ รวมไปถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานจินตนาการ หรือว่า งานเกี่ยวกับอาหารของสวยๆงามๆ หรือว่าธุรกิจเป็นไปได้หมด มัน มัน cover หมดทุกอย่างสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หลายคนเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ spiritual โดดเด่นมากนะคะ เออ หลายคนก็มีการไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสายจิตวิญญาณ เอ่อ บางคนก็ไปเรียนศิลปะนะคะ มีบางคนก็ไปแบบเหมือนเป็นฝึกสอนหรือว่าแชร์ความรู้หรือว่าช่วยเหลือเด็กนะคะ หรือบางคนก็ผันตัวเองไปเป็นแบบนักสอน สอนแบบจิตวิญญาณ หรือว่าไพ่ทาโร่ หรือหลายคนก็ไปเกี่ยวข้องกับเนี่ย life purpose ของคุณมันจะเกี่ยวข้องในปีนี้อาจจะได้ มีส่วนร่วมนะคะ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเด็ก หรือช่วยเหลือเด็กอะไรอย่างเงี้ย สังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นครูผู้สอนก็ได้นะคะ อืม โดยเฉพาะในเรื่องของการครีเอทีฟเนี่ยมันมันสำคัญกับคุณมากๆ แต่ เราจะครีเอทีฟยังไง ถ้าเราเหนื่อย ถ้าเรามีความกดดัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่ากังวลใจ stress หรือว่าความเจ็บปวด นะคะ ที่ มันไม่ได้ถูกจัดการ ดังนั้นถ้าเราเหนื่อย ถ้าเราเครียด ถ้าเราวุ่นวาย busy อ่ะ ทุกเรื่องที่คุณจะทำ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ หรือว่าการแก้ไขปัญหา มันจะไม่ได้ไม่มีศักยภาพ ดังนั้นท่านบอกว่าคุณจะต้อง ฟื้นฟูก่อนนะ เออ พักผ่อนฟื้นฟู take time นะคะ คุณถึงจะทำได้ดี เพราะว่าคุณจะต้องเริ่มทำตั้งแต่หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นอย่างที่ท่านบอก หรือว่าไกด์ นะคะ เพราะว่า ในช่วงมีนา นะคะ มันจะมีเซอร์ไพรส์ที่ดีเกิดขึ้น ดังนั้นแบบ manifest ให้ถูกจุดนะคะ อืม โอเค หลายคลิปมากนะคะ ที่หมอโบแบบไปฟังย้อนหลังเนาะ พอดีแบบมีการปรับเปลี่ยนไมค์นะคะ อาจจะมีแบบเสียงแบบหายใจ เสียงท้องร้องหรืออะไรอ่ะ คือไมค์มันใกล้เกินนะ ทีเนี้ย เดี๋ยวพยายามแก้ไขตั้งแต่คลิปนี้ไป ต้องขอโทษทีนะคะ หลายคลิปแล้วเนาะ เออ บางทีก็ เออ เสียงหายใจหรือว่าเสียงกลืนน้ำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ต้องขอโทษจริงๆนะ เออ ไมโครโฟนเราก็จะมีการเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นต้องแบบปรับให้ถูกจุดเนาะ โอเคค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ ปีนี้ก็เป็นปีที่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังจากจบ การเริ่มต้นใหม่หรือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอนะคะ ดังนั้นก็คือให้กำลังใจตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชีวิตคุณนะคะ ความรุ่งเรืองมันรอคอยอยู่ข้างหน้า เดือนที่ปังๆเลยนะ ของคุณเนี่ยคือหลังครึ่งปีไปอะ แต่ช่วงแรกมันจะเป็นไฮไลท์นะ ในช่วงแบบสองเดือนแรก สามเดือนแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็มีความช่วยเหลือที่ดีมาจอรอเรียบร้อยแล้ว มี Angel Number สี่สี่สี่ ขึ้นมานะคะ คือการแบบ protection เฮ้ย สี่ สี่ สี่ตัวเลยนี่ สี่ สี่ตัวนะ เดี๋ยวนะ คือ เอ่อ เรียกว่าอะไร ได้รับกำลังใจต่างหากนะคะ ได้รับกำลังใจอีกต่างหาก มีอะไรอีก สอง หนึ่ง โอเค ก็ Amazing ส่วนความรักนะคะ หลายคนจะเจอใครสักคนที่ น่ารักมากนะคะ ในปีนี้ ถ้าคนโสดนะ มีโอกาสก็คือต้องเปิดใจนะคะ อาจจะมีใครสักคนแอบชอบคุณ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตั้งแต่เมษาไป เราอาจจะรู้ความจริงว่าใครแอบชอบเราก็ได้ คนโสดนะคะ มีคนมาแอบส่อง แอบชอบแอบมองคุณนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็อาจจะแต่งงานจดทะเบียน ย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือว่า หลายคนก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสัญชาตินะคะ หรือว่าโยกย้ายแบบ ต่างถิ่นแดนไกลเลย อืม ส่วนความสัมพันธ์ <laughs> ที่มัน toxic นะคะ ก็ อาจจะจบนะคะ ขาดหรือไม่ขาดนั่นคือแล้วแต่คุณนะคะ คุณเป็นคนที่กำดวงชะตาของคุณไว้เอง นะ อืม แต่เป็นปีที่คุณจะ move on นะคะ ในเรื่องของแบบความรู้สึก หรือว่านำพาตัวเองไปสู่ที่ที่มันมั่นคงแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์เนาะ เลขมงคลของคุณปีนี้จะมีเลขหนึ่ง เดี๋ยวนะ เลขหนึ่งเลขหกนะคะ สีมงคล สีมงคลของคุณจะเป็นสีเหลืองสีเขียวนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ อืม ถ้าคนที่จะเข้ามาจะมีความเป็นราศีธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะคะ จะมีความชัดเจนหน่อยนะคะ จะเป็นคนที่แบบเซ็กซี่ ดูแบบว่าดูน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเอง อืม มีความมั่นใจในตัวเอง มีเรื่องอะไรอีกเอ่ยที่ยังไม่พูด โชคลาภมีได้ค่ะ โชคลาภนี้น่าจะมาตั้งแต่ช่วงต้นปี แล้วเด่นๆเลยก็จะเป็นมีนานะคะ อืม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เอาละใครสนใจเนี่ยที่จะเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าคอร์สปลดล็อกนะคะ สายจิตวิญญาณ สายพัฒนาตัวเองนะคะ All in one ในคลาสนะ Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบเจ็ด นะคะ ห้องที่หนึ่งยังว่างอยู่สี่ที่นะ ทักมาตอนนี้ แคปคลิปนี้แล้วลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือสี่ที่เท่านั้นนะ สำหรับห้องที่หนึ่งนะคะห้องที่สองก็ว่างช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ เราจะสอนกัน ปีนี้หมอโบสอนแค่สามครั้งนะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมไปแบบดาวน์โหลด wallpaper นะคะ ฟรีไม่มีลายน้ำนะ สวยมากที่หน้าเพจนะคะ โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ